สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม One Piece Treasure Cruise นะครับซึ่งคลิปนี้นะครับเราก็จะมาจัดทีมสำหรับลงอีเวนต์ของการฟาร์มเต่าเนาะ ซึ่งอีเวนต์ในรอบนี้ครับรายละเอียดก็จะเป็นของ ตัวละครที่เป็นลูกน้องของไคโดเนาะ ซึ่งก็จะมีตัวละครแจกด้วยนะครับที่เป็นตัวฟรีนะครับอ่าก็จะเป็นพวกแก๊งยักษ์ของลูกน้องไคโดนะครับ อ่าส่วนตัวละครที่เอาไว้เพิ่ม rate การ drop ของเต่านะครับก็จะมีฮอว์กินนะครับที่ drop สามชิ้นเนาะแล้วก็มีคิลเลอร์ แล้วก็มีโซโลอีกแล้วนะครับ โซโลก็ขายได้เรื่อยๆนะสำหรับโซโลเนี่ยแล้วก็จะมีฮอว์กินนะครับเอ้ยไม่ใช่ X Deck ดิฮอว์กินไปแล้ว แล้วก็จะมีอ่านี่แชงกลุ่มนะครับหกดาวเนาะ โคตรเท่ แล้วก็จะมีการ์ดนะครับจาก kizuna Cat ในรอบที่เพิ่งจบไปนะครับก็มี ทั้งร่างธรรมดานะครับแล้วก็ร่างหกดาวบวกเนาะ ซึ่งผมก็กะโหลกไม่ครบนะครับ เพราะว่าไม่มีตัวอวยในการลงอ่ะตั๋วมันก็เลยน้อยเนาะ อ่าแล้วก็จะมีกาชาจากฉลองครบรอบเซิร์ฟเวอร์ global เนาะก็มีลูฟี่ซาโบเอสนะครับแล้วก็จะมี ตัวละครที่เพิ่ม rate การ drop หนึ่งชิ้นนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะมีตามภาพนี้เนาะ อ่าก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการลงด่านในรอบนี้ อ่าเราไปดูของรางวัลกันบ้างนะครับ ซึ่งของรางวัลนะครับก็จะแบ่งเป็นสอง part นะครับซึ่งก็จะแยกกันเนาะสำหรับมีในส่วนของ part แรกนะครับก็จะเก็บครบห้าร้อยชิ้นนะครับอ่าเต่าห้าร้อยตัวเนาะอ่าก็จะได้ของในรอบแรกนะครับ ซึ่งเราควรทำให้ครบภายในสิบวันนะครับเพราะว่าเราจะได้ ของรางวัลที่ครบนะทั้งสอง part นะครับ อ่านี่ก็จะมี ในส่วนของตรงนี้ด้วยนะครับก็พยายามเก็บให้ได้เนาะ อ่านี่ก็เหลืออีกสิบวันนะครับสำหรับห้าร้อยตัวนะครับโอเคก่อนที่เราจะไปจัดทีมนะครับเราก็จะไปดูกันในส่วนของอ่าคีย์หลักที่จะเอามาใช้ในรอบนี้เนาะ ซึ่งทีมของผมที่จะใช้เนี่ยก็จะเป็นทีมประมาณนี้นะครับอ่าโดยสิ่งที่จำเป็นในรอบนี้นะครับ ผมก็จะใช้เป็นเรือของหนวดขาวนะครับซึ่งมันจะมีคุณสมบัติในการลดเลือด เอช พี ของตัวละครทั้งหมดนะครับลดเหลือลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าก็คือเริ่มเกมมาเนี่ย เลือดของเราจะลดเหลือครึ่งหลอดเลยครับซึ่งมันจะไปช่วยในเรื่องของเงื่อนไขของการที่เราไปเจอด่านบอสเนาะที่เงื่อนไขของด่านบอสเนี่ยถ้าเลือดของเรามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราจะเจอกับ buff เกาะนะครับซึ่งจะมีทั้งเอ่อเกาะฟ้าเกาะลุงแล้วก็เกาะผ่าครึ่งเนาะ ซึ่งเดี๋ยวจะทางทีมผมเนี่ยเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับสำหรับการหลีกเลี่ยงตรงนั้นเนาะอ่าแล้วก็เป็นทีมที่สามารถผ่านได้ง่ายๆนะครับก็ใครที่ดองเพชรอยู่เนี่ยก็สามารถปรับแก้ใช้ตามนี้ได้นะครับโอเคก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในการทำคลิปต่อๆไปเนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับผมโอเคถ้ากดแล้วก็ไปชมกันเลยครับ โอเคมาในส่วนของการจัดทีมนะครับ เราก็จะใช้นามินะครับเป็นกัปตันเนาะแล้วก็จะมีกราฟนะครับจาก kizuna Cat นะครับแล้วก็จะมีแชงกลุ่มนะครับหกดาวบวกเนาะแล้วก็จะมี เอส นะครับแล้วก็ซันจินะครับ ซึ่งเพื่อนกัปตันเนี่ยผมจะใช้เป็นแชงกลุ่มเช่นกันนะครับ โดย support นะครับในรอบนี้เนาะก็เอ่อเรียกว่าจะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้เนาะสำหรับเอ่อ support เนาะแต่ก็คือเอามากันเหนียวไว้ก็ดีนะครับ เพราะว่าจะเป็น support ที่เอามาช่วยในการ heal เนาะเพื่อที่เลือดเราเนี่ยจะไม่น้อยเกินไปนะครับสำหรับด่านบอสเนาะ เพราะว่าการจัดทีมแบบนี้ก็คือผมจะใช้เรือเป็นหนวดขาวนะครับ ซึ่งเลือดมันอ่ะจะลดไปครึ่งหลอดตั้งแต่เริ่ม turn แรกเลยเนาะก็จะเป็นการเพิ่มเลือด heal ขึ้นมาหน่อยเนาะจะได้ไม่ถูกบอสตีตายใน turn แรกนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ อ่าสำหรับทีมนี้นะครับเราก็จะดอง turn ของซันจิหน่อยเนาะให้สักสาม turn นะครับแต่ระหว่างที่เราตีกันอยู่เนี่ยเราก็จะเปลี่ยนตัวเพื่อเก็บอ่าซุปเปอร์เปลี่ยนตัวของแชงคูดในร่างหกดาวบวกเลยเนาะ อ่าก็จะดอง turn ไปสักสาม turn เนาะ อ่าก่อนตีทุกครั้งก็ สลับเปลี่ยนตัวของแชงนะครับ อ่าพอซันจิเหลือแค่สาม turn นะครับก็ เปลี่ยนตัวเหมือนเดิมแล้วก็เราสามารถตีไปได้เลยนะครับเพราะว่าในส่วนของอ่าถ้าเราจะใช้ skill ของซันจิเนี่ย ตรงจุดนั้นอ่ะมันก็ skill เต็มพอดีเนาะ อ่าแต่แชงก็ยัง เปลี่ยนตัวอยู่เนาะ อ่าเราจะโดนปิดกั้น skill ไม้ตายนะครับแต่ด้วย skill leader ของแชงกลุ่มนะครับก็จะล้างทิ้งไปเนาะ ในส่วนของตรงนี้นะครับผมจะใช้ skill ของกราฟนะครับ อ่า แล้วก็สลับขึ้นไปเป็นกัปตันเนาะ ซึ่ง skill กัปตันของกราฟนะครับมันจะตีเป็นสีรุ้งนะครับอ่า เสร็จแล้วเราก็โจมตีได้เลย อ่าก็จะประมาณนี้ อ่าพอถึงศัตรูกลุ่มนี้นะครับ เจอกับอาภูเนาะเราก็จะโดนลดโจมตีสี่ turn นะครับ แล้วก็จะมีอ่า buff โซ่เนาะ ซึ่งด่านนี้นะครับผมจะเปลี่ยนอ่าเปลี่ยนตัวของแชงกลุ่มนะครับ อ่าเสร็จแล้วก็กด skill ไม้ตายเนาะ อ่ามันจะเปลี่ยนแก้วมืดมนนะครับ เป็นแก้วตรงสีด้วยนะครับ แล้วผมก็จะใช้ซันจินะครับในการ ล้าง buff โซ่แล้วก็ลดโจมตีลงนะครับ อ่าเสร็จแล้วก็จะใช้ S นะครับ อ่าแล้วก็จะมี skill support นะครับอ่า heal ขึ้นมา สามพัน เนาะ โจมตีได้เลย อ่ามันจะโจมตีเรานะครับเนี่ยเห็นไหม โดนอย่างหนักอ่ะ ซึ่งอ่าในส่วนของที่เราเอา support มาช่วยเนี่ยก็จะเพิ่มเลือดตรงนี้แหละ อ่า ซึ่งเลือดเราน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันก็จะไม่เจอ buff อะไรเลยเนาะอ่าเราก็จะง่ายนะครับสำหรับการผ่านด่านนี้นะครับอ่าโอเคเสร็จแล้วก็สาด skill ไปเลย อ่าเสร็จแล้วก็โจมตีครับ อุ้ย พอใช้เรือนี้เสร็จปั๊บปุ๊บ พอใช้เรือนี้ปุ๊บมันก็จะแบบเอ่อกด perfect ยากหน่อยเนาะเพราะว่าไม่ใช่เรือปลาวาฬนะครับ อ่าก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับการผ่านด่านของทีมนี้นะครับ เอ่อเน้นย้ำนะครับก็พยายามกด perfect ให้เอ่อ แม่นขึ้นหน่อยนะเพราะว่ามันจะกดยากกว่าเรืออื่นๆนะครับที่เอ่อมีการเพิ่ม rate ของการ กด perfect นะครับ อ่านี้ก็จะได้ตัวฟรีด้วยเนาะ ทีมนี้ก็ประมาณนี้นะครับ drop เอ่อประมาณ แปดถึงสิบ ตัวเนี่ยแหละแล้วแต่ rate ที่เราจะ เอ่อได้เนาะในตานั้นๆก็ พยายามเก็บเต่าให้ครบห้าร้อยตัวนะครับอ่าถ้าดูจากวันที่อัดคลิปเนี่ยก็เหลืออีกสิบวันนะครับก็จะได้ของรางวัลที่ครบนะครับซึ่งก็พยายามเล่นให้ครบนะครับเพราะว่ามันแจกของเยอะจริงๆเนาะสำหรับอีเวนต์เก็บเต่านี้นะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในการทำคลิปต่อๆไปเนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ